สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ 161 กันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเคยนะครับ อีกเช่นเคยเลยเราก็จะมาแต่งรถกันอีกแล้ว ก็เป็นรถที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นคันนี้นี่เอง 811 ราคา1 ล้าน 1นะครับ มาเลยครับ เดี๋ยวเราเลือกสีกันก่อน เอาเป็นสีน้ำเงินมาก่อนดีกว่านะครับ มาจัดไปเลยครับ ที่อยู่นี้เลย ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ 340,000นะครับ ก็น่าจะพอแต่งอยู่นะ มาแล้วครับ ตอนนี้รถเราก็มาส่งถึงอพาร์ตเมนต์ของเราแล้วนะครับ รอช้าอยู่ทำไม เดี๋ยวเราไปดูโฉมรถใหม่ของเรากันดีกว่านะครับ ว่าจะมีหน้าตารูปร่างเป็นแบบไหน ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าโรงแต่งกันเลย อยู่ไหนวะ อยู่นี่นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาคันนี้ ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับ ไปเลย โรงแต่งรถอยู่ไหนเอ่ย โอเค จัดไปครับ ตอนนี้ก็เช้าพอดีเลย หลีกไปพี่หลีกไป เดี๋ยวรถผมเป็นรอย ไม่เอา โอ้โห ค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้แต่งนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นั่นไง เสยไปนิดหน่อยนะครับ ดูเหมือนว่าสีถลอกด้วย เราจะต้องซ่อมรถอีกแล้วใช่ไหม ชัวร์เลย เอาละครับมา ไม่ เป็นไร
What can the best mechanic in LS do for you?
ซ่อมก็ซ่อม เรามีตังค์ซ่อมอยู่แล้วนะ อ้าว ไม่ต้องซ่อมนะฮะ เมื่อกี้เหมือนจะสะกิดเล็กน้อย แต่สีไม่ถลอกนะครับ เยี่ยมไปเลย อ่ะ จัดไป 50,000 โอ้โห ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยกันอีกแล้ว 35,000 นะครับสำหรับเบรก อันนี้ โอ้ เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับ เอาแบบไหนดีแบบไหนสวยแบบธรรมดาไหม ธรรมดาก็โอเคแล้วนะครับผมว่า โอเค เอาแบบธรรมดาไปก่อน อันนี้ล่ะ ก็ต้องเอาอันนี้อยู่แล้วนะครับ คาร์บอน engine level 4อยู่แล้วนะครับ 30,000 โอ้ อันนี้เป็นตรงนี้นะครับ เราต้องเป็นสีดำอยู่แล้ว เสียงแตรนะครับเอาไว้ทีหลังเลยงานนี้ เกรงกลัวว่าเงินจะไม่พอนะครับถ้าเราเสียง ไม่ใช่เสียงดิแต่งเสียงแตรก่อน เอาละ 30,000 โอ้โหเหลืออยู่แสนกว่า สีไฟใต้ท้องไว้ทีหลังนะฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้สีรถเลยตอนนี้ อันนี้ป้ายทะเบียน 600แล้วกัน เอาละครับมาที่สีกันแล้ว ผมขอใช้เป็นสีด้านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับรถคันนี้ ก็มีเพื่อนๆนะครับบอกว่าให้ใช้สีเมทัลลิกนะฮะมันเป็นสีอะไรเอ่ย อ๋อ โอ้ สวยไหมก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้เลย ว้าว lava red นะครับเป็นสีลาวา แต่สีไหนล่ะที่จะสวย สีไหนดีสีไหนดี เดี๋ยวขอดูไปก่อนนะครับ อันนี้เป็น dark blue สีน้ำเงินแห่งความมืด โอ้อันนี้ สีน้ำเงินโอ้โหจับจับ โอเคเลย งั้นเอาสีนี้ละกันนะฮะ1,000เอง ค่อนข้างจะถูกเลยนะครับ มาสีที่2เราจะเอา ตัดกับสีอะไรดี ผมว่านะ ตัดกับสีดำ จะเข้ากันไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะฮะ โอ้โอ โอเคอยู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นสีขาวล่ะโอ้โหไม่เอาไม่เอา สีดำไปเลยนะฮะ แต่งแบบ แหวกแนว มาที่ โอ้โหเปิดประทุนเลยเหรอไม่เอาครับไม่เอา เราไม่เปิดประทุน มันไม่เท่เดี๋ยวฝนตกอะไรอย่างงี้นะครับ เดี๋ยวจะเปียก สเกิร์ตด้านข้าง เอาเป็นแบบคาร์บอน จะดีกว่านะครับ 5,000 สปอยเลอร์มีสปอยเลอร์ด้วย โอ้โอ 7,000 นะครับ
You got great taste.
มีอะไรอีกไหมอันนี้ โหลดครับโหลดให้สุดไปเลย อันนี้เป็นระบบเกียร์ โอ้โหตอนนี้เหลือเงินอยู่แสนกว่า น่าจะพอ แต่งเทอร์โบอยู่ สวยครับ มาที่ล้อ เอาเป็นล้ออะไรดีเอ่ย ต้องเป็นล้อทรงสปอร์ตอยู่แล้วของเรา ถ้ารถคันนี้แต่งเป็นล้อสปอร์ตจะเข้ากันไหม ยังไงดี โอ้โอ้โอ้ ล้อแบบเดิม ล้อแบบเดิมก็เท่อยู่นะครับ แต่ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เราขอเป็น ล้อนี้ละกัน มาจัดไปเลย โอเคนะครับ โอเค ล้อสีดำอยู่แล้ว สวย 5,000 จัดไปนะครับ กันกระสุนอีก 25,000
These tires are hardcore.
โอ้โห เหลืออยู่ 28,000 คุณพระช่วย สีควันอย่างนั้นเหรอ สีควันนี่ อันนี้คืออะไร เหมือนว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ ลดเหรอ โอ้โห แค่นี้ขนาดรถยังแพงเลย เอาแบบถูกๆไปก่อนละกัน สีดำ 5,000 นะฮะสำหรับคันนี้ เยี่ยม โอเค มีอะไรให้แต่งอีกไหม Windows นะฮะ เอาแบบมืดมิด 5,000 โอเค มาที่เสียงแตร จะมีตังแต่งเสียงแตรไหม เหลืออยู่ 18,000 นะฮะ พออยู่ พออยู่ เอาเป็น music ละกัน นี่ไปเลย 12,000 โอ้โห เหลือเงินอยู่ 6,900 แหม่ เฉียดฉิวจริงๆ เงินของเรา เฮ้ย แต่เดี๋ยว ลืมไปเลยอะ ว่าเราจะต้องมาอันนี้นะครับ สีไฟใต้ท้อง สีไฟใต้ท้อง มีตังอยู่ 6,000 พอดี โอ้ย เฉียดฉิว แหม่ สีแดง 6,600 โอเคได้อยู่ โอ้โห เหลือเงินอยู่ 303 บาท แหม ยังจะเหลือให้อีกนะ แหม สำหรับคลิปนี้นี่เราเตรียมเงินมาพอดีเลยนะครับ จัดไป สวยงามนะครับ ช่วงนี้ก็ชอบรถสีน้ำเงินนะฮะ ค่อนข้างจะสวยโอเคเลย ไปครับ ขอเทสดูหน่อยละกัน แรงหรือเปล่า แรงไหม โอ้โห ใช้ได้นะครับ ไม่ธรรมดา เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่คันนี้ โอ้ย บินแล้ว บินแล้ว โอ้โห แหม จัดไปเต็มๆ เอาละครับ เอาเข้าบ้านของเรากันดีกว่า สวยงาม สีน้ำเงินแบบวิ้งวับมาเชียวนะฮะ เอาละครับ แต่งเสร็จไปอีกหนึ่งคัน เพราะฉะนั้นสำหรับผล test ของคันนี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ